สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ช่องสังวาลพารวยครับผม พี่น้องครับ ก่อนอื่นก็ขอเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ ให้พวกเราครับ ทางภาคเหนือเชียงราย ทางภาคเหนือนะครับ กำลังน้ำท่วม อุทกภัยครับผม เป็นกำลังใจให้ครับ ให้ลุล่วงผ่านพ้นไปด้วยดีครับผม เป็นจังไดมั่งครับผม เป็นจังไดน้อ ลาวพัฒนา เย็นนี้ครับ ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ มีใครได้ดูคลิป ได้โชคได้หมานบ่น้อครับผม เลขออก 647 ครับผม ข้างล่างสองตัวออก 16 ครับ จับให้ครับผม 5115 ครับผมนี่ ไม่เข้าครับ เด่น 4 ครับงวดนี้ 45 84 94 ครับผม 74 ไม่เอาครับผม เลขวินเข้านะครับ เลขวินเข้าครับผมนี่ งวดที่ 2 แล้วครับ เลขวินเข้าครับ เลขเด่นผมก็เข้านะครับผม นี่ครับ 16 ครับ 47 ครับ งวดนี้เข้าสองตัวแล้วครับ บนล่างเลยครับ เด้งบนล่างเลย เด้งเด้งเลยครับ ถูกบนล่างเลยครับ เลขติดเลขเด่น เจอกันวันจันทร์ครับผม สูตรกำลังเดินดีครับ วินก็เข้าครับผม แต่จับไม่เข้าครับ ขาด 47 ครับผม น่าจะจับ 47 48 49 เนาะ <laughs> เอาใหม่ครับผม วันจันทร์ ลุ้นรัฐบาลตอนบ่ายก่อนครับ ตอนเย็นลุ้นลาวต่อครับ วันนี้จะมีแนวทางมาฝากครับผม ได้แหล่งโชคแหล่งหมานครับผม พี่น้องครับ น่าสนใจดีครับ ตรงกับสูตรแอดพอดีเลยครับผม นำมาฝากมาต้อนสู่ผู้สู่คนครับผม ขอให้โชคให้หมานครับผม แนวทางทุกแนวทาง ตัวเลขทุกตัวครับมีที่มาครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม ส่องง่ายๆคนละครับ เพื่อแพ้ เผยแผ่ แอดก็มาบอกต่อครับผม เลขน่าสนใจครับเลขไม่หลายตัวครับผม คำเตือนครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งที่ผิดกฎหมายครับสนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม ช่องเป็นแค่แนวทางนะครับ มา เลขมีที่มาครับผม บนอย่างเดียวครับ ไม่เกี่ยวกับล่างครับผมเลข มี ที่มาครับผม จากผู้ใหญ่ใจดีครับ ขอบพระคุณมากๆ จะมีสองสูตรครับผม สูตรก็คล้ายๆกันครับผม เด่นครับผม เลขเด่นจับคู่ครับผม สูตรที่หนึ่งครับผมจะเขียนเป็นสูตรที่หนึ่งเนาะ สูตรที่หนึ่งครับ มีหกตัวครับผม 0 8 6ครับผม ผมติดตามมาหลายงวดแล้วครับ เข้าดีมากครับมา2 ถึง 3ตัวครับ2ตัวมาแน่ๆครับผมขอให้เดินต่อนะครับงวดนี้4 7 7ครับผม ผมไม่ได้เก็บสถิติไว้ให้ครับ เดี๋ยวงวดนี้เข้าเดี๋ยวจะทำสถิติไว้ให้ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณหลายๆครับผมแม่ทางสกลนครครับผม สูตรที่สองครับคล้ายๆกันครับผมเลข เดี๋ยวผมจะจับคู่ให้ครับสูตรสองครับ สูตรที่สอง 4ตัวมา2 ถึง 3ตัวครับ สูตรที่สองครับ คล้ายกันป่ะครับพี่น้องครับ เลขคล้ายๆกันครับแต่ไม่มีหกตัวเดียวครับ จับง่ายๆเลยครับผมจับคู่ จับง่ายๆจะเข้าไหม ขอให้เดินดีเดินต่อนะครับเนาะ จับคู่ครับผม ผมสนใจสูตรนี้ครับ ดูสถิติ4ตัวมา3ตัวครับนี่ จับคู่ครับ มาตรงกับเลขเด่นเลขติดของแอดพอดีครับ สูตรบน บนครับผม ลืมเขียนครับ บนอย่างเดียว บน บน เริ่มเขียนพี่น้องครับ บนอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับล่างครับผม ตรงหลัก 10 แอดครับ 7 กับ 8 ครับผม จับคู่คล้ายๆกันครับผมพี่น้องครับ จับคู่ครับผม เอาเด่นๆไปเลยครับ เน้นๆ มีสองสูตรนะครับ เดี๋ยวพี่น้องนี่งงเนาะ โอ้ ปากกาก็หมดครับผม ลืมซื้อครับไปตลาด สูตร 1 กับสูตร 2 ครับ แต่เลขคล้ายๆกันครับผม ผมจับคู่ให้ครับ งวดที่แล้ว คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนิดนึงครับผม งวดที่แล้ว สถิติที่แล้วครับผม ชนกันที่ 0 ครับ มี 0 สองตัวครับ มาหลัก 10 งวดนี้มา 7 สองตัวครับ น่าจะมาครับ 7 เด่น 7 ครับผม เด่นที่ 7 ครับ แต่ไม่รู้จะมาหลัก 10 หลักหน่วยครับ แต่สูตรของแอดมาได้ทั้งหน่วยทั้ง 10 ครับ มา ผมจะเอาเป็นหลัก 10 ไว้ก่อนครับผม 7 70 ครับ กลับตัวด้วยก็ดีครับผม เพราะเราไม่รู้ว่าดักอะไรครับ ดักไม่ถูกครับ 70 74 ครับ 08 ครับผม ห้าคู่ครับผม จับได้ห้าคู่ 48 48 84 กันไว้ครับ หลัก 10 ผมมี 8 ครับผม 84 78 70 80 ขาดตัวเดียวครับผม 04 เนาะ เดี๋ยวผมจับ 3 ตัวให้ครับ สนใจสูตรนี้ครับ สูตรที่ 2 4 ตัวมา 3 ตัวครับ จับยังไงครับ ผมจะจับแบบนี้นะครับ 4 7 8 ครับผม ตรงสูตรผมตัวเดียวครับ ผมจะเน้นตัวนี้ครับผม พี่น้องครับ มักคือกันบ่น้อครับผม 0 7 8 ครับผม แต่ผมแอดชอบตัวนี้ครับ เน้นให้ตัวนี้ครับ ระบายสีจักหน้อยพี่น้องครับ เผื่อจะปังครับผมงวดนี้ เป็นงวดแรกครับที่ระบายสี ขอให้ปังครับ แตกสามตัวเด้อพี่น้องเอ้ย จะได้มีเงินมีทอง พอได้ซอยน้ำท่วมครับผม แคปหน้าจอครับ คัดเน้นๆ ครับผม ถ้าเข้างวดนี้ตามต่อครับ สูตรนี้ เลขมีที่มา ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับผม ช่องใหญ่ๆ ทางแม่สกลนครครับผม ผมก็เป็น FC ลาวครับ เบิ่งแต่แรกๆ พู้นแหละครับ เบิ่งลาวมาหลายปีแล้วครับ ตั้งแต่ก่อนเปิดช่องครับ เป็น FC ติดตามลาวตลอดครับผม คุณแม่ ขอบคุณหลายๆ ครับ แคปหน้าจอครับผม สูตร 1 สูตร 2 ครับ ลงวันที่ครับผม ลืมวันที่ได้ยังไงเนี่ย 16/9 อัดคลิปวันนี้วันที่ 14 ครับผม 13 ครับ 13 ตอนคืนครับ เพิ่งเลิกงานครับผม แคปหน้าจอครับ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ครับผม สุขภาพแข็งแรง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับ ทางภาคเหนือ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีครับผม คลิปนี้ยาวหน่อยครับ ขอบคุณมากครับผม ฝากด้วยครับ ฝากช่องด้วย ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ